เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวกันไปก็นั่งรถไปนะ ไปเรื่อยๆไปตามทางกับ Story Have is Complain เรื่องมีอยู่ว่า วันนี้เดี๋ยวพาไปกินอาหารทะเลนะ ตาม เนี่ยชื่ออะไร ตามไตเติ้ลรายการเลย ก็คือลุงศักดิ์ซีฟู๊ดเดี๋ยวพาไปกิน ลุงศักดิ์ซีฟู๊ดจะเป็นร้านอาหารทะเลแบบบ้านๆเลย อยู่นี่ทาง อยู่ตรงเขาตะเกียบนะ เรียกว่าตีนเขาตะเกียบนั่นวิ่งตามทางมาเนี่ย ก็ปักหมุดไปเขาตะเกียบแล้วกัน โค้งมาจะเจอป้ายร้านอาหารต่างๆ เลี้ยวมาตามซอยเนี่ย ถ้ามาแล้วมาไม่ถูกก็ ดูตามคลิปเราแล้วกัน กดวิ่งดูมาเนี่ย วิ่งมาตามทางเนี้ย เห็นป่ะตรงนั้นไปเป็นเขาตะเกียบ วิ่งมาเรื่อยๆ เจอร้านป้ารวยโรงแรม ทางขวามือนี้เป็นท่าขึ้นเรือประมงนะ เนี่ยเรือประมงก็จะมาจอดเทียบท่าตรงนี้เช้ามืดมาดูได้ เวลาเขาออกทะเลหาปลาหาหมึกอะไรเงี้ย ก็จะมาขึ้นเรือตรงนี้ เพราะงั้นตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งร้านอาหารทะเล เนี่ยมีหลายร้าน เรียงกันไปตามทาง และร้านโปรดของเราคือร้านนี้ ลุงศักดิ์ซีฟู๊ด วันนี้จะพามากินลุงศักดิ์นี่ไงของทะเล เรียงกันเต็มไปหมดเลย เนี่ยแล้วเขาก็ทำกันหน้าร้านตรงนี้เห็นเลย เลือกได้เลยจะเอาอะไรบ้าง ของทะเลครบครัน อยากกินอะไรก็เลือกบอกลุงศักดิ์ได้ ลุงศักดิ์ก็น่ารัก ใจดีคุยได้ เนี่ยมีของทะเลมากมาย มีปลาเก๋า มีกุ้ง ไปขึ้นไปกินกัน นั่งกินที่ร้านได้เลย หรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้ ไปหาที่นั่งก่อน อันนี้ ก็สั่งมาแล้วนะ ของมาแล้ว ได้อันนี้อะไรเนี่ย หอยนางรม หอยนางรม แล้วก็หอยเชลล์ อันนี้เมนูโปรดของเราเลย โปรดสุดๆ หอยเชลล์อบเนยกระเทียม มากินเลยดีกว่า ไม่รอช้า ร้านลุงศักดิ์เนี่ย จุดเด่นเขาคือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มลุงศักดิ์เนี่ยอร่อยมาก นี่ อร่อย ก็กินกับข้าวสวยนะ ข้าวสวยหรือข้าวผัดก็ได้อร่อยมาก ตักไปเลย กินร้านลุงศักดิ์เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจากน้ำจิ้มอร่อยแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวน้ำจิ้มหมด อยากกินเท่าไหร่กินไปเลย ลุงศักดิ์ไม่ว่า เพราะว่าอาหารทะเลจะอร่อยได้ก็ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย มาต่อกับเมนูนี้ ปูดำผัดพริกไทยดำ จะดำไปไหนเนี่ย ปูดำผัดพริกไทยดำ เผ็ดแบบแซ่บๆเลย เผ็ดแบบ เผ็ดพริกไทยอะ เผ็ดร้อนอะ อร่อย มาต่อกัน เดี๋ยวมาดูเมนูนี้บ้าง เป็นเมนูที่ชวนงงที่สุดคือ กุ้งแม่น้ำ มาทะเลแต่กินกุ้งแม่น้ำ งงจนเราคิดว่า เอ๊ะ หรือเป็นชื่อพันธุ์หรือเปล่า ไม่ใช่หรอก มันกุ้งแม่น้ำนี่แหละ แต่เอามาขายที่ทะเล งงไหม นี่ดูหัวกุ้ง อย่างมันเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเวลาเราไปกินอาหารแม่น้ำก็จะมีปลาหมึกจากทะเลเหมือนกัน นี่หัวกุ้ง ร้านลุงศักดิ์เนี่ยเขาจะย่างแบบว่ากำลังดีเลยนะ ไม่แห้งไปแล้วก็ไม่ดิบไม่นิ่มเกินเนี่ยหัวกุ้งอร่อยมาก ดูเปลือกหลบหน่อย ดูดิเห็นไหมมันจะมีความนุ่มไม่ได้ย่างจนถึงกับแห้ง เนี่ยอร่อยมากเลย เดี๋ยวให้ดูขนาดตัว จิ้มน้ำจิ้มหน่อย เดี๋ยวให้ดูขนาดตัวนะนี่เทียบกับช้อนเลย อันนี้แกะเปลือกออกมาแล้ว แกะเปลือกแล้วยังตัวเบ้อเร่ออ่ะ ดูดิ ใหญ่มาก กุ้งแม่น้ำ อ้าวเดี๋ยวไปดูเมนูอื่นต่อกันบ้าง อันนี้ต่อมาเป็นอะไรนะหอยแครง อร่อยสุดนี่ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูร้านลุงศักดิ์อร่อยที่สุด ไม่รู้อร่อยกว่าร้านอื่นหรือเปล่านะแถวนี้ก็ไม่เคยกิน ได้ทุกร้านหรอกแต่ว่ามาทีไรก็ติดใจร้านลุงศักดิ์นี่แหละเพราะว่าอร่อยจริง เนี่ย ข้าวผัดโอ้ยอร่อยเหยาะน้ำปลาสักนิดหนึ่งนะใช้ได้เลยกินกับอาหารทะเลเมนูไหนก็อร่อย ให้ดีนะแนะนำหมึกไข่กับข้าวผัดปูเนี่ยหรือว่ากุ้งก็ได้กุ้งก็อร่อย อร่อยทุกอย่างน้ำจิ้มไม่พอบอกเนี่ย เขาจะมีเป็นกาอย่างนี้เลยเรียกได้เลยเติมกี่ถ้วยเขาก็ไม่ว่า แต่กินให้หมดแล้วกันนะ เนี่ยก็เติมอ่ะเขาก็ไม่ได้ห่วงน้ำจิ้มนะกินกินไปเลย แล้วก็ร้านลุงศักดิ์เด็ดมากมีโคลาทั้งโค้กและเป๊ปซี่ไม่ต้องเลือกอ่ะ แบบว่า ไม่ต้องว่าเอ้ยฉันชอบโค้กฉันชอบเป๊ปซี่เลือกได้เลย จะกินอะไรบอก นี่ไงเต็มเต็มจาน กินไป อร่อยทุกอย่างอันนี้หมึกไข่ หมึกไข่ย่างหรือว่าบางคนอาจจะชอบแบบ หมึกไข่เค็มหมึกผัดไข่เค็มอะไรเงี้ยก็มี นะแต่เราชอบหมึกปิ้ง หมึกไข่ปิ้ง อร่อยกินกับข้าวสวยหรือข้าวผัดปูก็ได้เมื่อกี้ข้าวผัดปูที่เอาให้ดูเอากลับมาต่อกันที่อะไรนะอันนี้หอยนางรม เมนูหอยนางรมเนี่ยมีอส่วนด้วยนะเผื่อใครสนใจเนี่ยสั่งเป็นอส่วนได้ แต่เราก็จะชอบกินเป็นแบบนี้มากกว่า กินเป็นตัวตัวดึงๆเลย กะน้ำพริกเผา อร่อยมาก ขอกระถินเพิ่มได้สำหรับคนชอบกระถิน หมดเกลี้ยงทุกอย่าง หอยแครงก็อร่อย ใครชอบกินหอยแครงเนี่ยลุงศักดิ์แก ย่างกำลังดีนะไม่รู้ย่างหรือลวกคือกำลังดีไม่ สุกเกิน จนหดอะไรเงี้ย นี่ไงนี่อ่ะให้ดูหอยแครงทีเนี่ยเขา ไม่รู้ลวกหรือย่างอะนะแต่ว่าความสุกเนี่ยจะกำลังดีมาก หวานฉ่ำเลย โอเคถ้ามาที่เขาตะเกียบนะลืมบอกอำเภอหัวหินถ้ามาทางหัวหินนะมาเขาตะเกียบอย่าลืมลองแวะชิมดูได้ร้านลุงศักดิ์ซีฟู๊ดอร่อยเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะกับ Story Have Is Complain เรื่องมีอยู่ว่าที่เราพามากินกัน รอบหน้าเนี่ยจะพาไปเที่ยวไหนหรือทำอะไรก็รอดูกันนะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย